วิธีจัดการ มือที่3ทำยังไงครับเราฟังกันนะครับวิธีจัดการ มือที่3นะครับหลายคนนะครับหรือว่าสาวๆหรือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเวลาเราจะจัดการแฟนหรือว่าจะจัดการ มือที่3เนี่ยส่วนมากจะไปจัดการ คนที่ไม่ใช่แฟนเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็จะไปจัดการกับอีกคนหนึ่งที่แบบมายุ่งกับแฟนเราถ้าเป็นผู้ชายก็จะไปจัดการนะฮะกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะฮะที่มายุ่งกับแฟนเราเช่นกันนะครับดังนั้นนะฮะวิธีจัดการง่ายๆนะครับที่คุณที่จะ ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องไปตามมาล่าตามหาเขานะครับคือจัดการแฟนตัวเองครับนะฮะคืออะไรครับหมายถึงว่าเวลาแฟนเรานะฮะ ผู้ชายตบมือข้างเดียวผู้หญิงตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังนะครับต้องไปจัดการเขาด้วยการพูดคุยเขาดีๆนะครับว่าเอ้ยสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ดีนะอะไรเงี้ยเวลาใครเข้ามาหรือว่าอะไรเงี้ยคุณต้อง ดูแลตัวเองแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าคุณทำแบบไหนเนี่ย คุณให้เกียรติเราบ้างนะพูดจาเขาดีๆนะครับไม่ต้องไปทะเลาะปรบมือกับอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะดูแบบว่าเราเหมือนกับตลาดล่างเหมือนกับเขานะครับดังนั้นนะฮะไม่ต้องทำอะไรนะครับจัดการกับแฟนเราเนี่ยนะครับพูดคุยเขาดีๆว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขามาทำกับเรามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วให้เกียรติเขาด้วยให้เกียรติตัวฉันด้วยให้เกียรติตัวเราด้วยแค่นี้เองครับนะฮะพูดจาเขาดีๆแล้วก็หมั่นทำเขาเรียกว่าหมั่นความ ดูแลซึ่งกันและกันนะฮะปฏิบัติเขาดีๆนะครับพูดจาเขาดีๆเท่านั้นเองครับไม่ต้องไปโวยวายไม่ต้องไปกรีดร้องไม่ต้องไปทำร้ายร่างกายไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ตัดสินใจได้เองครับลองดูครับง่ายๆเองครับ